ครับ สวัสดีครับ ทุกๆคนครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ที่เมืองทองธานีครับ ก็ไม่ทราบว่ามีรถรุ่นไหนที่มันน่าสนใจมากกว่ากันครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ แต่ว่าผมมีอยู่รุ่นหนึ่งแล้วครับ ที่ว่าสะดุดตาครับ ยี่ห้อสะดุดมากๆเลย แต่ตรงรถมันคุ้นๆนะแต่ยี่ห้อไม่คุ้นไปดูกันครับ นี่ครับ เป็นรถยี่ห้อโลแจม ทรงรถมันจะเหมือนกับเวลไฟเลยนะครับ แต่ว่า ยี่ห้อเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ด้านข้างนี้ก็เหมือนกันครับ ด้านข้างนี้จะเป็นทรงของพาโด แต่ว่ายี่ห้อนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะ แปลกดีครับ นี่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ DT Motor นะครับ รถไฟฟ้าสตาร์ทอยู่ที่ 80,000 กว่าบาท แต่ไม่มีแอร์นะครับ อยู่ที่ฉะเชิงเทราแล้วถ้ามีแอร์ก็จะเริ่มตั้งแต่120,000แล้วก็จะไปถึง150,000แล้วก็ความขนาดของมอเตอร์ กับแบตก็จะต่างกัน สามารถวิ่งความเร็วได้ไม่เกิน 45 เห็นเขาทดลองขี่แล้ว3 ล้อแซงจักรยานแซงครับ มันเหมาะขี่ในหมู่บ้านกับสนามในสวนเท่านั้น ไม่
มีแอร์ไหม มีแอร์ เอาป่ะ140,000เองอาจารย์ เอาไว้ขับไปตลาดไปเลยได้ซื้อของได้ใส่หลังอ่ะ
นี่มันทำเป็น4 ล้อนะไม่ใช่3 ล้อ
ไม่ใช่ไงมันจะได้ขับง่ายพี่3 ล้อไม่อันตรายขับยาก
หาเกียร์ก่อน เกียร์อยู่ไหนปะ
เกียร์
เจอแล้วเกียร์อยู่นี่เกียร์อยู่นี่ นี่มีช่องลมนะช่องลมช่องลม ใช้กุญแจบิดสวิตช์นะครับอันนี้เป็น วิทยุ
วิทยุด้วย
วิทยุนี่ตรงแอร์เอารุ่นนี้มีแอร์แอร์อยู่นี่แอร์อยู่นี่แอร์อยู่นี่ โอ้โห ซิ่งได้เนี่ยซิ่งได้
เหมาะเลย ข้างหลังนะข้างหลังนั่งได้อีกคนนึงนะ
ความกว้างได้ประมาณ 90 เซน 90 เซนคนเดียวเนี่ย ขึ้นซ้ายลงขวาได้หมด
ประตูเปิดได้สองข้าง ประตู เปิดได้สองข้าง เอาไว้ขี่เตื้อข้าว
ให้คุณแม่ซื้อ ไปช้อปปิ้งในซอย คันนี้ลูกของใครคันนี้ผมจองแล้วนะครับ
นี่ครับ Aventador
จองแล้วนะครับ
รุ่นนี้เป็น Lamborghini Aventador SVJ Roadster
เพิ่งจะจองในฝันเมื่อคืนนี้ เตี้ยมากเลยเตี้ย
นี่เห็นไหมครับมีป้ายเขียนด้วยครับว่า
เกอร์จอง
เซล นะครับข้างหน้า
พี่โอก็มาจาก ตอนนี้เหมือนกันแล้วก็อาจจะรู้จักผู้ใหญ่ ผมก็รู้จักพี่โดมด้วยซ้ำครับไม่แน่ใจก็เวลาออกไป ไลฟ์นะไปเจอกันในแบงก์
คันนี้ก็เป็นรถที่ดร.ปาจิน ใช้แข่งแรลลี่นะครับสร้างชื่อ
K2005 Super Jumbo รถบรรทุกอเนกสะดวกในการควบคุม
นี่ครับเกียร์คาร์นิวัลรุ่น
ให้ท่าน บรรทุกสินค้าได้มากกว่า
SXL รุ่นนี้ก็เป็นคู่แข่งอีกตัวหนึ่งของ Hyundai S1 นะครับ
ด้วยขนาดท้ายกระบะที่ กว้าง และเปิดได้3 ทิศทาง
รถครอบครัวที่
ให้คุณสะดวกสบายในการขนถ่ายสินค้าได้อย่างมั่นใจตลอด
อเนกประสงค์มากๆทน ได้ดี
24 ชั่วโมง มั่นใจในการขนส่งสินค้าไปกับ K2005 Super Jumbo ในราคา 699,000 บาท พร้อมเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานยิ่งขึ้น
ด้านในก็กว้างข้างบนก็มี
ด้วย K2005 Super Jumbo Dry Box
นี่ครับมีซันรูฟข้างบนด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะมีเป็นเบาะแถว2นะครับ เบาะแถว2มีที่พักแขนให้แล้วก็ที่วางของตรงกลาง
ท่านสามารถมั่นใจไปกับเรา
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแถว
ในด้านการบริการหลังการขาย
ที่ 3แต่ถ้าเป็น Hyundai H1 จะได้นั่งได้เยอะกว่านี้เพราะว่ามี 4แถวนะครับ
กับศูนย์บริการ ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ และได้มาตรฐาน
แต่ตัวนี้ก็ถือว่านั่งสบายผมเคยใช้อยู่
ภายใต้แนว
ครับเป็นตัว 2
Kia Service Promise to Care อีกทั้งยังมีการรับ
เฉพาะงานนี้เท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าที่จอง Grand Carnival ภายในงาน สามารถเลือกรับแพ็กเกจทางการเงินที่เหมาะกับคุณได้ไม่ว่าจะเป็น
โหตัวนี้ครับ718 Spider แหมมันน่าเอามากดกระแทกเล่นจริงๆเลย โอ้ อีสุคันนี้แต่งสวยครับ สวยครับ สีนี่เงาแวบเลยนะ ชอบจริงๆ
1.9 ล้าน
รุ่นอะไรเนี่ยรุ่นนี้
A1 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 ตัวเลขสุดของ Audi
น่าใช้ไหม
ก็ดีอยู่นะ
ราคาอยู่ที่
ถ้าเทียบ โอ้เบนซ์ก็ A คลาสถ้าเทียบกับ BM ก็ซีรีส์1
ก็ถือว่าน่าใช้อยู่แต่ว่า ติดนิดนึงคือถ้าเก่าหน่อยนี่ก็ซ่อมบำรุงเยอะหน่อย
Q2 Q2 1.9 ล้านจาก24โอ้โห
นี่
ไฟ
Q2
สวย
ชอบงานมอเตอร์โชว์เนี่ยสีรถแต่ละคันมันเงาจับใจจริงๆเลยไม่อยากเอามาขับที่บ้านเลยอะ <laughs> กลัวสีมันหมอง รุ่นนี้เป็นเกียร์
ออโต้
ออโต้แต่ว่าลักษณะคล้ายๆธรรมดาเลยนะ แล้วเป็นสปอร์ตเปิดประทุน ด้านหลังนี่เวลาขับเร็วแล้วสามารถยกสปอยเลอร์ได้นะครับนี่
ความปลอดภัยก่อนการชน Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Dynamic Radar Cruise Control และระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Journey ให้ชีวิตเดินทาง SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่จะทำให้ทุกการเดินทาง และทุกการใช้ชีวิตสะดวกและประหยัดน้ำมันถึง 23.2 กิโลเมตรต่อลิตร
นี่ครับ
มั่นใจในความปลอดภัยของครอบครัวตลอดการเดินทางกับเทคโนโลยี
นี่ครับเดินครับ
Toyota Safe Sense พร้อมด้วย
นี่ครับบรรดามืออาชีพเขาทำงานฮะ นี่ เขาถ่ายรถหรือถ่ายคน น่าจะรถเฉียวๆกับคนนะ นี่ แหมผมไม่อยากคุยนะสมัยก่อนเนี่ยแฟนผมตอนยังไม่แต่งงานก็อย่างนี้แหละครับ <laughs> สาวสวยกำลังเข้าประจำการครับ นี่โดยกำกับโดยน้องคนนี้ ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่ในนิสสัน คิกเป็นเรียบร้อย เป็นยังไงกว้างไหมข้างใน ด้านหลังก็จะมีฝาปิด
ลองดู
กันของแล้วก็วางของข้างบนกันคนมองเห็นทรัพย์สินมีค่า เฮ้ยมันเหมาะกับนั่งข้างหลังมากกว่านะครับเองไม่เหมาะด้วย ข้างในเลย
ปรับไม่ได้นะบอก ตายตัว
เบาะฟิก
มันเหมือนมันได้อีกล็อกหนึ่งแล้วเนี่ย คล้ายๆกับ amera เดี๋ยวนะจะตึงๆแข็งๆนิดนึง
ใช่เขาเซตไว้ให้เน้นการขับสนุกอะครับ
ใช่จะตึงๆนิดนึง ไม่ย้วย
ไอ้คันนี้เราขับตัวนี้ยังเป็นคลิกอยู่นะครับแต่ข้างหน้าเป็นนะครับ
มีความรู้สึกเหมือนเครื่องทำงานอ๋อใช่
ใช่เพราะไฟในแบตเตอรี่มันต่ำ
มันจะสั่นขึ้นมาทันทีเลยนิดนึงมีนี่ เขาออกไม่ติด
ครับใช่